อ้าวนี่นะครับ น้ำขึ้นก็ขึ้นตามน้ำนะครับนี่มันใส่ลูกปืนเนาะ นี่จับปุ๊บเวลานั้นก็บันไดนี่ก็จะโยกน้ำลงก็ลงตามน้ำ นี่ครับ ท่อสามนิ้วนะครับสเมิร์ต อิตาลีนะครับของอิตาลีนะครับผม อ่าน้ำขึ้นก็จะขึ้นโอ้ละสุดฟังพี่น้องพี่ นี่สูงนะนี่เป็น เอื้น สระน้องเบนนะพี่น้อง นี่ เขาว่ายกสะดุ้งสะดุ้งเท่านี้นี่ ฝนตกก็เลยบ่ได้มายกนะครับนี่ นะครับที่มันเอาโฟมมาเห็ดเนาะ ทำเป็นทุ่นลอยนะครับ แล้วน้ำขึ้นก็จะขึ้นบูดว่ามันเค้นหมดละ <laughs> นะครับพี่ละฮอดพี่ละมั้ง นะครับตามระดับฟังเนาะ พี่ละฮอดฟังพี่ละมั้ง อ่าพอดีเลยแหละครับเวลาละ เวลาน้ำลงก็สิลงตามน้ำพี่น้อง โอ้เล็กยาวเลยนะ นะครับ เล็กยาวเลยนะครับทุ่นปั๊ม เปลี่ยนเป็นท่อ พี อี นะครับท่อใหญ่เลยสามนิ้วนี่ครับ อ่ะอันนี้ผมจะมาเทน้ำเนาะ อ่านะครับผมนี่ แทงน้ำก็ไปไกลอยู่ อู้ครับ นะ เป็นท่อ พี อี ใหญ่เลยนะครับ สามพันลิตรสองถังนะพี่น้องนะ ใหญ่มากคือมาเลยดันบักยางสูงเนี่ยมูผมนอนทั้งนี้แหละ นะครับ